โอเคมาดูการใช้งานนะครับตัวบอร์ด IoT เอนกประสงค์นะครับ สามารถเปิดปิดอุปกรณ์ได้ 4 อุปกรณ์นะครับ 4 รีเลย์นะครับ แล้วก็ควบคุมการเปิดปิดด้วย มือถือผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ตัว PC นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ โอเค เมื่อบอร์ดนะครับเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ LED ดวงนี้ก็จะติดนะครับ ส่วน LED 4 ดวงนี้เป็นสถานะการทำงานของรีเลย์4ตัวนี้นะครับ โอเคเรามาดูแอปนะครับ ตัวแอปที่ใช้หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบอก สถานะการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น true กับ false นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์นะครับ ปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ปุ่มที่ 4 นะครับ ซึ่งจะมีชื่ออยู่ตรงนี้จะเห็นว่าชื่อหลอดไฟ 1 หลอดไฟ 2 รีเลย์3รีเลย์4นะครับ ซึ่งเราสามารถกด ตั้งเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ สมมติเนี่ยผมก็จะมาหน้านี้นะครับ กดเปลี่ยนชื่อ สมมติตอนนี้เป็นผมจะเปลี่ยนตัวที่ 3 เป็น หลอดไฟ 3 พิมพ์หลอด ไฟ 3 ครับ ผมก็กด ตรงนี้นะครับเซฟ มันก็จะขึ้นว่าหลอดไฟ 3 นะครับ กด back มาดูได้นะครับ ปุ่มที่ 3 ก็จะเป็นหลอดไฟ 3 แล้วนะครับ ปุ่มที่ 4 เหมือนกันนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิด หลอดไฟ 1 นะครับรีเลย์1ครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว คือตัวปุ่มนะครับ มันจะอ่านค่าจากตัวสถานะของรีเลย์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเช็คได้ว่าเมื่อเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ ว่า เดี๋ยวผมลองปิดแอปไปนะครับ เช็คได้ว่าอุปกรณ์ไหนทำงานอยู่นะครับ แล้วผมก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตัว หลอดไฟ 1 ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ หลอดไฟ 4 ล่ะ ตัวที่ 4 นะครับ เห็นไหมครับ รีเลย์4ก็จะติดนะครับ โอเค เช่นเดียวกันนะครับที่ตัว บน PC นะครับ ซอฟต์แวร์บน PC ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมเปิด อีกนิดนึง <laughs> โทษที เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับตะกี้หลอดไฟ 1 หลอดไฟ 2 หลอดไฟ 3 นะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อได้ ผมจะตั้งชื่อ ตัวหลอดไฟ ที่ 3 นะครับ เหมือนกันกับในแอปเลยนะครับ หลอด ไฟ 3 เพียงแต่เราต้องมาตั้ง มัน PC นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ 3 แล้วนะครับ ซึ่งผมสามารถกดเปิด ตรงนี้ได้นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะติดนะครับ แล้วต่อมันก็จะอัปเดตสถานะตรงนี้นะครับ สามารถกดปิด กดอีกครั้งก็กดปิดนะครับ นะครับ ก็คือ 2 ทิศทางนะครับ จะเป็นแอปหรือมือถือก็ได้นะครับ แล้วแต่ สะดวกในการใช้งานนะครับ